สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel Mister Umm นะครับผมอยู่กับผมนะครับอาร์มเองนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน Indie Horror Game อีกแล้วนะครับนะฮะเกมนี้ชื่อว่า ชื่อว่าเกมอะไรวะ อ๋อ Night Guard โอเคครับก็คือยามนั่นแหละฮะแบบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในกะกลางคืนนะครับผมก็ก็พูดง่ายๆก็ยามยามยามกะดึกนะก่อนที่เราจะไปเล่นกันเลยเนี่ยผมรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดเอ่อไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมถ้าใครเพิ่งจะรู้จักผมเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คนที่กดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เออผมลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีเด้อ Night Guard นะครับ โอ้ยคืนนี้น่าเบื่ออีกแล้วเนี่ย อ๋อเรากำลังดูทีวีเหรอ <laughs> แหม ภาพก็แนวแนวแบบเดี๋ยว แนวแนว แนวแนวเอ่อเกมสมัยก่อนแปดสิบเนี่ย มีไฟดับเหรอต้องไปดูเอ่อ ห้องไฟแล้วมั้งใช่ป่าวะ อ่าตะกี้ผมไม่ได้แปลผิดนะแต่ผมมัวแต่พูดจนไม่ได้อ่านซับซึ่งมันเร็วมาก อ่าถ้าหากผมอ่านผิดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้แบบเดี๋ยวผมจะพิมพ์แก้ไว้ให้ในคลิปนะครับ โอเค อ่าอันนี้คือ Office Phone นะครับซึ่งใช้ไม่ได้แน่นอนเมาส์เร็วมากเลยอ่ะ อันนี้อ่ามีกล่องพยาบาลด้วย แป๊บนึงนะผมปรับอันนี้เมาส์อ๋อ โอเค ค่อยดีขึ้นมาหน่อย นี่เราเป็นเอ่อ ยามดูแลแบบคอยดูแลว่ารถผ่านเข้ามาเหมือนก็เอ่อ Security Breach เลยอ่ะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ให้เราเดินไปใน มืดตื้อๆ เหลอสวัสดีครับขวาตายซ้ายสลบผมไปซ้าย มีประตูใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ประตู เวรกรรมงั้นก็เดินกลับวิ่งไม่ได้โหโอเควิ่งไม่ได้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคือเราไม่ต้องวิ่งหนีผีแต่อุ้ยอุ้ย อุ้ย น้ำน้ำหยด ท่อรั่ว เอ่อก็คือวิ่งไม่ได้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยเราไม่ต้องวิ่งหนีผีแต่สิ่งที่ต้องระวังไว้เลยก็คือเราแม่งเจอ jump scare แน่เพราะแม่งวิ่งไม่ได้โอเคทางนี้เป็น ที่หนึ่งนะ น้ำรั่วจังที่นี่ มีเอ่อ มี เดี๋ยวพูดยังไงเนี่ยพูดไม่ออกเฉยมีเงินจ้างยามนะครับแต่ว่าไม่มีเงินจ้างช่างประปามาซ่อมท่อนะครับ ตูมันเซอร์ราว ดังเหลือเกิน อย่านะ นี่ห้องอะไรอ่ะเออ อ่ามีไขควง มันเอา นี่เป็นเอ่อหนึ่งเอ่อเครื่องมือที่แบบว่า โคตรจะมีประโยชน์ที่สุดในโลกเลยนะ duct tape duct tape เนี่ยไอเทปเนี่ยฮะก็เป็นเครื่องมือที่สามารถซ่อมได้ทุกๆอย่างเลย อ่าก็แค่ฟิวอ่ะ ก็ฟิวก็เราต้องการฟิวนี่มันก็แค่ กล่องเครื่องมือ พี่ป๋องครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปในประตูแล้วนะครับ อ่ะจะเอ อ่าอันนี้คือกล่องโอเคโอเค ผมเป็นยามผมไม่ใช่ช่างไฟ ปะโถเฮ้ยดูเหมือนว่าฟิวมันจะขาดนะเนี่ยต้องไปหาอย่างอื่นมาแทนที่เออต้องไปหาตัวอื่นมาแทนที่ซะแล้วฮะซึ่งก็นี่ไงทำไมนายไม่หยิบไปเล่าพ่อหนุ่ม หืม ทำไมนายไม่หยิบก่อนหน้านี้ไฟดับแบบนี้นายต้องเตรียมฟิวไว้ในมือ โอ้โอ อ๋อโอเคอันนี้มันอันนี้ให้เราเอง ใช่ปะแต่ว่าอันนี้ผมกด โอ้อ๋ออ๋อโอเคคาซีเนาะไฟติดแล้วฮะแต่ทำไมไฟมันกระพริบเรา เพราะคุณ อุ้ยอะไร นี่มันเสียงอะไรอะเสียงประตูเหรอ มันเป็นประตูเกตนะฮะแบบประตูใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ประตูที่เอาไว้อ่าอันนี้รถอ่ะเขาจะพูดยังไงดีเอ่อแบบเปิดให้รถเข้าออกอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่เห็นตึกแล้วอ่ะ เอ้า บ้าอะไรวะเนี่ยประตูมันปิดเฉยเลย เป็นไงต่อ ทำอะไรได้ไหม อ๋ออ๋อใช่โทรศัพท์ ฉันต้องไปหาเอ่อโทรไปหาผู้จัดการแล้ว นี่มันเสียงบ้าอะไรเนี่ย ฉันต้องไปดูว่า ก่อนอื่นเลยฉันต้องไปดูว่าเสียงนั้นมาจากไหน ไม่ไม่มึงควรโทรเพื่อนโอ้โหเรียงระดับความสำคัญของชีวิตมึงให้ถูกก่อน ไม่หลอนหรือไงเนี่ย เสียงอยู่ในรถเหรอ โอ้พระเจ้านี่มันเสียงของเด็กนี่ ฉันต้อง เปิดไอ ต้องหาเปิดไอ้ท้ายรถนะครับผม โอเค ตอนนี้เริ่มเดินเร็วขึ้นแล้วฮะ เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กนะฮะ โอเค ผมรู้แล้ว คืออะไร เราไปเอาไขควงมา โอเค อย่านะ น่ากลัวจังอ่ะ มันดูไม่มีอะไรนะครับ แต่มันก็ดูน่ากลัว โอเค โอ้โห นี่กูยามหรือโจรเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ เอาไฟดับอีกแล้ว มันตุ๊กตา นี่มันเป็นแค่ของเล่นเหรอเนี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันไม่ตลกเลยนะ ต้องไปดูที่เอ่อฟิวอีกแล้ว ฟิวมึงจะขาดไปไหน ถามจริงซื้อของคุณภาพหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล บอกแล้วให้ซื้อราคาแพงๆไปเลย แบบนี้โอกาสฟิว เสียงอะไร เสียงอะไร มีเสียงคนเดินข้างหลังครับ โอ้มันพัง มันระเบิดไปหมดเลยอะ ตอนนี้กล่องฟิวนี่คือแบบกล่องกล่องไฟเนี่ย ไอ้ตรงไฟเนี่ย มันระเบิดไปหมดเลยครับผม ไม่มีทางที่จะซ่อมมันได้แล้วนะฮะ เราต้องไปเปลี่ยนแผงใหม่นะครับ อ่า toolbox แล้วอันนี้อะไรอะ ถังขยะปะ โอเค ตอนนี้กู ตอนนี้ผมเริ่มกลัวละ เริ่มแบบ หลอนละ หลอนตั้งแต่ไอเอ่ออัมอัมอุ้ย what เสียง Siren Head หรือเปล่า เด็กหาย เดี๋ยวก็ what เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย Siren Head หรือเปล่าสวัสดีจ้า โอ้โห เสียงมันอันนี้หูมากเลย เป็นเสียงเพลง <gasps> ไม่นะ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอยู่ข้างหลังกูวะเนี่ย มีใครก็ไม่รู้นะครับ มาเล่นลิ้นกับเรานะฮะ ตอนนี้เหมือนกำลังลากเราไปไหน ได้โปรดเถอะเพื่อน ได้โปรด โอ้โห ลากเข้ารถ ตอนนี้เราอยู่ในกระโปรงรถนะ ถ้า โอ้ เดี๋ยว นี่จะเอากูไปขายไหนครับเพื่อน จะบอกจบแค่เนี้ย จริงไหมเนี่ย จบแค่นี้หรอ Night Guard จำเอาไว้นะ อันนี้มันเป็นแค่ introduction ก็คืออ่าเป็นแค่การเปิดของเกมเต็มนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆว่าอ่าเกมเนี้ยยังไม่ใช่เกมเต็ม น่าจะเป็นแค่ demo อันนี้เป็นแค่ส่วนของ intro ก็คือส่วนเริ่มต้นนะครับผมของเกมนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ สามารถติดตามโปรเจกต์ของพวกเขาได้ทาง Twitter อ่า Ruby Ruby Track Game นะครับผม นะครับเว็บ Ruby Track Game ขอบคุณที่เล่นนะฮะ มันสั้นไปไหมวะ โอเคครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมนำมาเล่นให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะครับ ผมว่าเดี๋ยว อ่า ผมจะไปทำโปรเจกต์ของเกม Minecraft ในการเอาชีวิตรอดนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะดูกันหรือเปล่า แต่ว่า ผมตัดสินใจว่าผมจะทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ผมไม่รู้ว่าวันเสาร์เนี่ยเราจะได้เจอกันหรือเปล่านะ แต่ถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะอัดคลิปสั้นๆอ่าแล้วลงไว้นะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่เหงา เพื่อที่ผมจะได้อ่าไม่ขาดการอัพคลิปลงด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อ่ารอติดตาม Minecraft ของผมอยู่เนี่ยก็ก็รอหน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าอ่า Minecraft มันเป็นเกมที่เราเวลาเราเล่นมันต้องใช้เวลาเนาะเวลาเราตัดคลิปอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานาน ก็คือผมก็อยากจะให้คลิปของผมเนี่ยเป็น เป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับทำให้ทุกๆคนดูนะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Night Guard นะครับผมก็หวังว่าจะมีตัวเกมเต็มได้เล่นนะ ผมก็อยากจะกรี๊ดเหมือนกันนะครับผมวันนี้เนี่ย Mr.Umm ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าบุยบุย